เขมรหยุดเห่า จีนสร้างนครวัดจำลอง กัมพูชาจะอดทนอดกลั้นกับจีนให้ถึงที่สุด เป็นอีกหนึ่งดราม่านะครับ ระหว่างชาวเขมรที่พร้อมจะตามไปเคลมทุกที่ ถ้าใครสร้างอะไรที่อาจจะไปคล้ายกับนครวัดของกัมพูชา แต่คราวนี้มาแปลก เมื่อมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หลายคน โพสต์ถามว่า ทำไมครั้งนี้ที่จีนสร้างนครวัดจำลอง แต่ชาวเขมรกลับเงียบกริบ โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าสมบัติได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความลงในกลุ่ม Amazing Asia Culture Hub ระบุว่ากัมพูชาต้องอดทนกับจีนหน่อยนะ เพราะจีนให้เงินสร้างสีหนุวิล เขมรจงเงียบและอย่าเห่าใส่จีนล่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อีกรายหนึ่งได้โพสต์ถามว่าเขมรว่าไงจีนก๊อปนครวัด ตอนที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ปราสาทพนมรุ้งในประเทศไทย เขมรออกมาโวยวายกันใหญ่ แต่ตอนนี้จีนยกเอานครวัดไปไว้ที่มณฑลกวางสี เขมรกลับปิดปากเงียบเหมือนอมอะไรไว้ในปาก หวังเงินจากนักท่องเที่ยวชาวจีน แต่เขาไม่จำเป็นต้องมา เพราะเขามีนครวัดเป็นของตัวเอง และเมื่อเข้าไปดูนะครับ จะเห็นว่านครวัดจีนแดงนี้ได้เปิดให้เข้าชมในหนานหนิงมาพักใหญ่แล้ว ซึ่งสื่อเซียงไฮลิสของจีนได้เคยรายงานว่าขณะนี้บรรดานักท่องเที่ยวชาวจีนสามารถชื่นชมความงดงามของนครวัด สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของกัมพูชาได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปถึงเมืองเสียมเรียบของกัมพูชาเลยและจากรายงานระบุว่านครวัดแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นในเขตทางตอนใต้ของเมืองหนานหนิง ซึ่งสร้างเลียนแบบมรดกโลกอันมีชื่อเสียงของกัมพูชาที่เหมือนแม้แต่กระทั่งรายละเอียดของบรรดารูปปั้น รูปสลัก รวมถึงสถาปัตยกรรมต่างๆ ซึ่งทางทีมงานผู้ออกแบบเนี่ยได้เดินทางไปเก็บข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ถึงนครวัดที่เมืองเสียมเรียบ เพื่อให้แน่ใจว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยถูกต้องทั้งนี้สำหรับประเทศจีนขึ้นชื่อเรื่องการเลียนแบบสถานที่สำคัญต่างๆทั่วโลก โดยก่อนหน้านี้ได้มีการสร้างเมืองจำลองที่เลียนแบบถนนชองเอลิเซ่ในกรุงปารีสของฝรั่งเศส พร้อมทั้งมีฉากหลังเป็นหอไอเฟลมาแล้ว ซึ่งหลายครั้งที่จีนลอกเลียนแบบสถานที่สำคัญเหล่านี้ ก็ส่งผลให้บรรดาประเทศเจ้าของสถานที่ต่างๆ แสดงความไม่พอใจเช่นกัน และเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปนะครับ แทนที่ชาวโซเชียลกัมพูชาจะตามไปคอมเมนต์จีนว่าก๊อปปี้นครวัดเหมือนที่มักจะตามมาคอมเมนต์ไทยอยู่เสมอ แต่ครั้งนี้กลับแปลกออกไป เพราะชาวเน็ตเขมรกลับเข้าข้างจีนซะอย่างนั้น โดยชาวเขมรหลายคนคอมเมนต์ไปในแนวทางเดียวกันเลยว่า ถึงจีนจะก๊อปปี้ไปสร้างเองที่นั่น แต่เขาก็ให้เครดิตบอกว่านครวัดนี้เป็นของกัมพูชา ไม่เหมือนไทยที่ก๊อปปี้ไปแล้วบอกว่าเป็นของตัวเองในขณะที่ย้อนกลับมาดูกรณีที่มีรีสอร์ทหนึ่งในไทยที่ตกแต่งโรงแรมออกมาหน้าตาคล้ายนครวัด ณ ตอนนั้นเนี่ยชาวเขมรต่างออกมาประท้วงอย่างมากมาย แต่สุดท้ายก็เฉลยออกมาว่าเจ้าของโรงแรมหรือผู้ก่อตั้งเนี่ยเป็นชาวกัมพูชา และการก่อสร้างหรือการตกแต่งทั้งหมดเป็นฝีมือจากทีมงานทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาทำงานร่วมกันขณะที่ผู้ก่อตั้งเนี่ยได้ออกจดหมายขออภัยกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น พร้อมบอกว่าประเทศไทยก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของผู้ก่อตั้งเช่นกัน หลังจากนั้นนะครับก็มีชาวไทยเนี่ยไปคอมเมนต์ถามว่าทำไมกับจีนถึงไม่กล้าไปคอมเมนต์ต่อว่า หรือเพราะว่ากู้เงินจีนมาเยอะ หรือเพราะจีนมาลงทุนในกัมพูชาเยอะ จึงไม่กล้ากับประเทศจีน แต่กล้าที่จะเคลมกับประเทศไทยอย่างเดียวดังนั้นถ้ามองในมุมนี้ไทยเราก็ควรตระหนักเช่นกันว่าอะไรที่ทำให้เขมรถึงกล้าหยามไทยฝ่ายเดียว เพราะเราอ่อนแอหรืออ่อนข้อเกินไปหรือไม่ก็อยากให้ลองทบทวนกันดูดีๆ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก